สวัสดีครับ วันนี้วันที่ 15 พฤศจิกายน 2564 ครับ เวลาขณะนี้ก็ เที่ยงคืน เที่ยงคืน 20 นาที วันนี้เห็น ดวงจันทร์ สว่าง ปกติก็อยู่ภาคใต้นี่ อากาศจะปิดตลอดนะครับช่วงนี้ฝนตก วันนี้ก็ ช่วง ทั้งวันนะก็ หัวค่ำมาครับก็ ฝนก็ตกครับ แต่มันรู้ยังไงนี่ เที่ยงคืนนี้ เมฆหมอก หายหมดครับเห็นเดือนเพ็ญ สว่างครับเลย ลุกออกมาจาก ที่นอน มาถ่ายบรรยากาศ ไม่ค่อยเห็นจันทร์เพ็ญสว่างขนาดนี้ครับ ส่วนมากก็ ฝนตก นี่ก็บรรยากาศ ข้างที่ พักผม ก็นอนอยู่ใกล้ๆ ขอบรั้ว ขดลวดนะครับ เขตนะครับ ที่กั้นเขตที่ทำงาน ก็เป็น ฐานปฏิบัติการครับตั้งอยู่ กลางป่า พลุ ของ เขตอำเภอสุไหงโกลกครับ มาดูจันทร์เพ็ญครับ นานๆจะได้เจอจะได้เห็นครับ ส่วนมากอากาศปิดตลอดครับ นี่คงปิด ก็โอกาส อากาศเปิดแบบนี้มันน้อยนะครับ นานมากที่จะได้เจอ จันทร์เพ็ญแบบนี้นะครับ ก็เลยรีบถ่ายบรรยากาศให้ดู จันทร์เพ็ญของภาคใต้นะ อำเภอสุไหงโกลกครับห่างจากอำเภอสุไหงโกลกออกมาอีกครับ จังหวัดนราธิวาส นี่คือบรรยากาศกลางคืนของ จะเป็นวันที่6โอ้ยเป็นวันที่16แล้วครับเนี่ยมันเพราะว่ามัน 00.23 เนาะ เที่ยงคืนเกือบครึ่งกับ เป็นเที่ยงคืนเป็นเริ่มของวันที่16แล้วครับ ท้องฟ้ามีเมฆนิดเดียวครับ ดังนั้นก็เป็นดาว ข้างๆที่ฐานที่ผมนอนนั่นก็เป็นลำคลองเป็นห้วยนะครับน้ำ แล้วก็มีผมก็ติดไฟ ล้อมไว้ เพราะว่า ถ้าคนข้างนอกมองเข้ามาจะไม่เห็นนะ เพราะว่ามีเสา บังแสงไฟไว้ครับไฟส่องออกข้างนอก แต่เรามองข้างนอกไปเนี่ยเห็นนะ จันเพ็ญนะ เงียบเงียบสงบครับกลางคืน แต่ได้ยินเสียง รถวิ่ง อยู่ในตัวอำเภอสุไหงโกลกอยู่นิดเดียวได้ยินเสียงไม่ มันก็ไกลนะ ออกจากอำเภอสุไหงโกลกแต่ก็ได้ยินเสียงนิดหนึ่งอยู่ สำหรับบรรยากาศ ข้างๆ ที่นอนผมก็มี ประมาณนี้ครับกลางคืนครับ ถ่ายให้ดูบรรยากาศกลางคืนครับเล็กๆน้อยๆ จบคลิปเพียงแค่นี้นะครับสวัสดีครับ พอดีลุกเข้ามา ทำธุระ ส่วนตัวครับกลางคืนชอบ ลุก ขึ้นมาตลอดครับ ประมาณ เที่ยงคืนตีหนึ่งประมาณนี้ผมจะลุกขึ้นมาตลอดครับ